โอ้โหคูณ4เข้าไปอีกนะอีก9บาทจ้ะทุกคน ได้มา1,600กว่าบาทโอ้โหคูณ8เข้าไปได้มา6บาทนะจ๊ะทุกคนเงินรางวัลก็ตกลงมาแล้วโอ้ได้มา1,913บาทนะจ๊ะทุกคนโอ้โหหวานจงหวานเจี๊ยบแล้วมาแบบนี้ก็สวยสิจ๊ะ
Tomboy. Yeah, I'll be the tomboy.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ IZE928 กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาปั่นสล็อตกับค่าย PG กันเนาะทุกคนเนาะมา วันนี้เราก็มีทุนอยู่600กว่าบาทนะจ๊ะทุกคนเราจะไปเล่นเกมอะไรกันดีโอ้โห ไปเล่นเกมสาวค็อกเทลไนท์นะจ๊ะทุกคนนะ มาเริ่มกันเลยมาไป bet 5ไป bet 5อะไรนอกซี่หมุนกันก่อนเนาะทุกคน ไป bet เบาๆกันก่อนจ้าทุกคนนะ ได้มา3บาทจ้าทุกคนโอ้ได้มาอีก3บาทนะจ้าทุกคน ได้มาอีก2บาทโอ้โหตัววายของเราจะมาไหมโอ้โหคูณ2เข้าไปได้มา18บาท ตัววางเราก็มาแล้วโอ้โหนะคูณ4เข้าไปได้มา210บาททุกคนโอ้โหคูณ4เข้าไปอีกนะอีก9บาทจ้าทุกคน ได้มา1,600กว่าบาทโอ้โหคูณ8เข้าไปได้มา6บาทนะจ๊ะทุกคนเงินรางวัลก็ตกลงมาแล้วโอ้ได้มา1,913บาทนะจ๊ะทุกคนโอ้โหหวานจงหวานเจี๊ยบแล้วมาแบบนี้ก็สวยสิจ๊ะทุกคน แม่สาวค็อกเทลของเรา คูณ2เข้าไปอีกได้มา18บาทนะคะทุกคน คูณ2เข้าไปอีกได้มา72บาทจ้ะทุกคนโอ้โห คูณ8เข้าไปได้มา540บาททุกคนโอ้โห หวานจงหวานเจี๊ยบแล้วล่าสุดโอ้โห คุณแบบนี้ก็เริ่มว้าวุ่นแล้วนะจ๊ะทุกคนเงินรางวัลก็ตกลงมาแล้วโอ้โหแล้วมา783บาท เริ่มว้าวุ่นแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาแบบนี้คนดูก็ต้องตามแล้วแหละ ไม่ตามไม่ได้แล้วนะจ๊ะ scatter จะลงไหมจังหวะนี้ โอ้โหไม่ลงจ้ะทุกคน จะลงไหมโอ้โหไม่ลงนะจ๊ะทุกคนนะ ได้มา1บาททุกคน คูณ2เข้าไปได้มา16บาทนะจ๊ะทุกคนโอ้โหคูณ2เข้าไปอีกได้มาอีก10บาท คูณ6เข้าไปได้มา120บาท คูณ6เข้าไปอีกได้มาอีก6บาทนะจ๊ะทุกคนนะ เงินรางวัลก็ตกลงใหม่แล้วได้มา153บาททุกคน คืนค็อกเทลของเราโอ้โหแม่สาวค็อกเทลของเราก็มาดงมาดีอยู่นะจ๊ะ ถ้าใครอยากตามก็ไปตามได้นะคะทุกคนลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะฝากไปเล่นไปตามกันด้วยนะถ้าใครไม่อยากตามก็ดูคลิปให้สนุกได้นะคะทุกคนมาอีกแล้วเงินรางวัลก็ตกแล้วได้มา157บาทนะจ๊ะทุกคน มาแบบนี้ก็สวยเลยนะจ๊ะทุกคนนะมา ไป bet 10กันเลย ไปเป็น10และนอก30หมดเลยนะจ๊ะทุกคนนะ โอ้โหเอามา24 บาทคูณ6เข้าไปได้มา1,656 บาทเงินรางวัลก็ตกลงใหม่แล้วได้มา1,700กับ2 บาทนะจ๊ะทุกคน โอ้ยล่าสุดลิ้นพันกันหมดแล้วนะจ๊ะทุกคนนะ scatter จะลงไหมจังหวะนี้ ไม่ลงเลย ไม่ลงเลยนะจ๊ะทุกคนโอ้โห มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะจ๊ะทุกคนจังหวะนี้ scatter เนี่ยโอ้ยจะลงไหมโอ้โหไม่ลงคูณ2เข้าไปได้มา12 บาททุกคน จะลงไหมโอ้โหไม่ลงเหมือนเดิมจ้าทุกคนนะ มาอีก1 บาทจ้าทุกคน คูณ6เข้าไปได้มา357 บาทนะจ๊ะทุกคนนะโอ้โหเงินรางวัลก็ตกเราก็ไม่แล้วได้มา3,500 358 บาทนะจ๊ะทุกคนโอ้ขอโทษนะจ๊ะล่าสุดพูดอะไรไม่รู้นะจ๊ะทุกคน ว้าววุ่นจนพูดอะไรไม่รู้แล้วทุกคนจังหวะนี้ ตัววายของเราโอ้โหคูณ2เข้าไปได้มา14 บาทนะจ๊ะทุกคน คูณ6เข้าไปได้มา702 บาทจ้ะทุกคนนะโอ้โหเงินรางวัลก็ตกลงมา ได้มา720 บาทจ้า มาดีอยู่นะคะทุกคนสำหรับเกม สาวค็อกเทลไนท์นะจ๊ะทุกคนนะ ได้มาอีก10 บาทคูณ2เข้าไปอีกได้มา22 บาทนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นอยากตามไปตามได้นะจ๊ะทุกคนนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะฝากไปเล่นไปตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับเกมสาวค็อกเทลไนท์เนาะมาดีอยู่นะจ๊ะ ได้มาอีก32 บาทถ้าใครไม่อยากตามก็ดูคลิปมันสนุกได้นะจ๊ะทุกคนคูณ2เข้าไปอีกได้มา128 บาท คูณ30เข้าไปได้มา480 บาททุกคนโอ้โหคูณ6เข้าไปอีกได้มา732 บาททุกคนเงินรางวัลก็ตกเราก็มาแล้วได้มา1,464 บาทนะจ๊ะทุกคน หวานจงหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะทุกคน มาดีแบบนี้คนต้องตามนะไหมคูณ2เข้าไปอีกได้มา2 บาทนะคะทุกคน คูณ2เข้าไปอีกได้มาอีก20 บาทนะคะทุกคนคูณเข้าไปจ้าคูณแบบนี้ก็เริ่มว้าวุ่นแล้วนะจ๊ะ คูณ4เข้าไปได้มา324 บาท เงินรางวัลก็ตกแล้วก็ไม่แล้วได้มา330 บาทนะจ๊ะทุกคนถ้าใครอยากเล่นเอาตามไปตามได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เนาะมา จังหวะนี้ต้องไปถอนแล้วนะจ๊ะทุกคน เล่นได้ถอนได้นะจ๊ะ มาถอนเป็นเลท 8,000 นะจ๊ะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเอาตามนี้อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนฝากไปเล่นไปตามกันด้วยนะสำหรับเกมสั่งค็อกเทลไนท์จากค่าย PG นะจ๊ะทุกคนถ้าใครไม่อยากตามก็ดูคลิปให้สนุกหน่อยนะจ๊ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายจ้า